อยากขำไปทางฟังใส่พูดแล้วฟังใส่ฟังขวาอยากขำไปทางฟังไทยเหมือนแม่ไปบ้านแม่แม่พาไปเที่ยวนะครับ
ไปเที่ยวหยังฟังผุนมันมีแนวเบิงดินแม่
อยากขึ้นซิ่งซาสวรรค์
ป๊าดบักลาอยากขึ้นชิงช้าสวรรค์
เดี๋ยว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 ตั้งแต่กูเกิดมาเฒ่าปานนี้กูก็บ่เคยเห็นอยู่ซิ่งซาสวรรค์นั่นนะ
เป็นกลมๆหมุนหมุนกลมๆหมุนหมุน
อันซิ่งซาสวรรค์นั่นมันแม่นอยู่กลมๆหมุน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 นั่น มึงอยากไปเบิ่งอันนั้น
แม่ที่ใจสิเดไปแล้วครับพ่อครับแม่ครับพาลูกไปนะครับ
เอาจังไดล่ะเอาจังไดเฮานะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะ ไอ้กับพาเจ้ามาอยู่นี่สิบหกสิบเจ็ดปีแล้วบ่ได้ความไปยามอีแม่จักเทือ
ลองคุยกันเบิ้ง
นั่นตี
เอาจัง
เดือนก็เป็นห่วงแม่อยู่เด้
เอาจังสี่ซะ
เอาจังไดดีล่ะพี่
ต่างว่าเฮาพาลูกพาเต่าเฮากลับขึ้นไปยามแม่ใหญ่ พามันไปสะเปียงการประสันมันบ่แล้วเด้นี่ลูกเจ้านะ
ไปต่อพ่อครับแม่ครับไปอยากไปเห็นหน้าแม่ไงไป
ไปก็ไปเนาะ
ปัดมึงมาอยู่
เอาจังไดไม่ให้ปรึกษาด้วยนี่
มึงมาอยู่ปีพ่อสิบหกสิบเจ็ดปีละเต
ว้ายมากระโดนพ่อปานนั่นแล้วพ่อลุง
เอากูคือว่าไปใส่ใส่กูคืออยู่ซ้ำเก่าอยู่
โอ้ยสนะเขาสิว่าสมมุติสันบ่เนาะ
สมมุติเนาะ
มึงจะไปอีหลีเนี่ย
ไป
ไปอ่ะ
ไปครับ
มีเงินค่ารถเต
เมื่อมีแล้วสิไป
เมื่อวาน
หาบักขายบักขามหวาน
เมื่อวานไปลอกปอที่ได้หลายเป็นได
หลอกปอได้เศร้ากว่ามัดนี่ละ
เอาจังซี่ได้เศร้าก็มาก็ว่าเป็นยังดอกไปจ้างเฮียฟังนั่นขามไป
จังสันก็ได้
ลัดไปนี่ไปปั๊บปั๊บปั๊บไปนี่เดี๋ยวกูจะไปเบิ่งทาง เพราะว่ากูอยากไปเบิ่งขัว
ไปเบิ้งขัว
เออขัวไหมเขาเฮ็ด
เขาเฮ็ดขัวไม่ขามซื้อเมืองสวรรณเขตนั่นติ
นั่นละ
เฮาคือบ่ไปขามเมืองสวรรค์แล้วเฮาต่อ
มันบักคันเลว
ย่นมาพี่ก็ได้บ่ทันแล้วติ
เออกูก็เลยไปเบิ่งว่าเขาสิเฮ็ดแล้วไปเพราะฉะนั้นเฮามาเฝ้าไปแล้วก็ผ่านไปทางเมืองไทยลองเบิ่ง
เอ้าฮัมมึงไปน้ำหมายบ่
ไม่ก็ไปตัวเนาะสิมาถิ่มเขาอยู่เฮือนผู้เดียวก็ญาติผีดอกตัวเนาะ
ไปยุติ
ไปตัวเนาะ
จากแล้วกูว่ามันมึงปากว่าเป็นไหมเนาะ
โอ้ยเนาะอันเฮาสิเว้ากับบ่ให้เว้าจักเถื่อ
แม่ครับเบาอยู่นี่พาลูกไปเห็นปะครับผม
ไป
ขอบคุณครับพ่อครับแม่ครับ
ไปลูกป่ะ
โอ้กูว่าซุ่มนี่มันเฮ็ดกันย่ำใดเฮ็ดกันย่ำแรงบ่
ไปบ่แล้วเด้มันก็จะจมอยู่นี่ล่ะเฮาป่ะ
สาธุเด้อผู้ข้าขอวันทานอมพระจอมธรรมอันล้ำค่า ลานางเอ๋ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตทั่วลาให้มากำเหลี่ยมบังพ่อแม่เอ๋ย คุณพระพุทธน้อยอยู่ยัง เหนือเกตเกษาธรรมคุณบูชาหมู่มาลาใหม่ ลาขอบคุณแฟนที่เชียร์ให้ ขอให้กำลังใจในคืนนี้อย่าวางปล่อย ลานางเอ๋ยน้ำใจแฟนถึงเพียงน้อยเป็นกระแสซาบซึ้งพาคุณเจ้าไปเล่าหา พวงมาลัยดอกแม่ป่า มันมีค่ามหาศาลพวกลูกหลานยืนอยู่บนเวทีบ่เมื่อยแห้งยำลำลอง นับว่าบุญเหลือล้นเห็นฝูงชนมาแน่นอัง ผู้ฟังเอ๋ยผมคนลำแห้งเฝ้าฟังยานบ่คือเพิ่นยอง สีลำลองดอกสู่ฟัง ศรัทธา จา
ไป
น
ไปเฮากระสันปะ
ไปไป
ได้มังฟ้อนแล้วเด้บัดที่นี่เนาะ อู้กูจะฟ้อนตั้งแต่นี้จะไปฮอดประเทศไทยเลยแล้วกู
ปะลุงปะ
เอาหันนี้แม่เอ้ยแม่ละเขาเอาซ้ำนี่สากอนเด้อลุงว่าซ้ำนี่ละก่อนเด้อลุงละข้าจูงก่อนหลังละผู้ฟังลำเยินก่อนหลังละผู้ฟังมันเยินละสิเดินไปน่ะสิหาก่อนลำต่อเดินไปน่ะสิหาก่อนลำต่อเอาแล้วเนาะหันนี่สิลงไว้บ่เดินนานั่นแล้วนั่นเดินนั่นเดิน เอาหันนี่สิลำต่อก่อนสองเอาหันนี่พอเอ้ยพอละเข้าไปลำขึ้นสิเดินไปไวไว ไวจะไวไวจะไวไวจะไวไวมีเดินเดินอ่านเดินอ่านเดินมีเด้อพอละแต่เข้าป่าใหม่ป่าใหม่หิวหวยหน่วยแต่บ่มีเด้อสุรันในโลกสังขารป้อนนั้นเดิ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 นนวลนวลเอ้ย เอาเด้อพอละผู้การลำนี้การลำนี้สิมีมาลายวาดการลำนี้สิมีมาลายวาดละผู้สาตรงต้นผลมาโยนเองดีวาดมีกินเพิงวาดฟ้าเฮือนเพิงเฮือนเพิงละอุ้มอุ่มลมทางน้ำท่วมฟังละมาลุ่มบุ่มบำน้ำท่วมฟังละมาลุ่มบุ่มบำบุ่มบำมาลำน้ำเก่งไหลลำเด้อพอวาดไม่เกณฑ์ฝ่ายละผู้สาวเกณฑ์ขบเย็นเงี้ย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 ลำเด้อพอวาดแก่เป้าลองเป้าลองปลาลองซองซ้ำนาตะพูนดังโยนโยนพยนละโยนละยาวยาวยาวจะยาวยาวลำเดือพอบาดลมพาดเผาพาดเผาเดือนแจงไก่ขันออกจากหันพลำสั่งลุงตาออกจากหันพลำสั่งลุงตาวาดกาลงค้อนเจอเจอปินเจยปินเจยพลำเลยลำสันลำสันสิพานอาดอนโดดลงเด่นโอลานเลยนานั่นแล้วนั่นนะ เอาเด้อพอลำนั้นแล้วลำนั้นแล้วที่พระดอนบทโดสีนั้นแล้วสีพันดอนลำเจ้าลำเจ้ามาลำสาวสงสาวลมพันเผาเตยทรงไล่พินลมพันเผาเตยทรงเลยพินอพินสามใส่มาดีดดิวดังนิ้วให้ฝูงคนถาผู้หาวนอนพองซืนฝูงคนถาผู้หาวนอนพองซืนเอานานนาผู้นั้นนานนาเอานานเด้อผู้นั้นเด้อนานเด้อเอาเด้อพอให้คนเว้าพื้นว่าพื้นพระเศร้าหญานางยุ้มเดนานเด้อมาลุ่มปุ่มเป้า กลุ่มป่ามาลำป่าบืนหาดลำเรือพอวาดเจ๊กตกสางตกสางวาดอึ้งสามหนองวาดข้องสามจุ่มเปิดเปิงดังเปิงดังเปิงมาลำก่อนแบบไม่ลำนะดันเดือดันเดือดันเดือลำเดือพอวาดใกล้ผู้โจรผู้โจรประขันสันเที่ยงคืนเด็กมาแล้วเด็กมาแล้วเด็กมาแล้วเสียงแม่ห้องเมามาแล้วผู้เสียงแม่ห้องมาผู้สาวแก่สิทธาโอนอนให้อยู่เปิง เอาละนอซ้ำพ่อป่านนี้เอาละนอซ้ำพ่อป่านนี้ละก็ตีก่อนให้คนฟังของคองตีก่อนให้คนฟังของคองซับไทยพี่น้องฟังแล้วว่ามวนลายสีหน้านวลแค้นมวนไว้ก่อนเท่านั้นลาม ไปอาจารย์เสียงแดงเฮ้าไปเฮ้าไปย่างไปอ้ายไป
ไปพี่เลยบ่
ไปครับไปพาหลานไป
เออแมนไปเหมารถไปถาเด้อป้าเฮ้าป้า
ไปไปเฝ้าไปไอ้สวยสวยไปมันสีสวย
ผู้ฟังเอ๋ย เป็นตาสงสารนาย้ายแก้วตาผู้เป็นแม่ซะแล้วได้สิบหกปีแล้วลูกสาวล่าบ่อยู่นำลูกสาวสองคนหนีไปอยู่คนละกำต่างถิ่นบ่เคยมาสีหน้าท่าทางกะเก่าหมองบ่คือเขา ตอนนี้ยายแก้วตาเอ๋ยลองออกไปเว้าจ่าตานเบิ่งก่อนนะ นิทานเรื่อง ดาวลืมดิน ป้ายปากกาของอาจารย์ชวีวันขันติผู้ประพันธ์เขียนแต้ม หมอลำดีมีสกุล ดอกรักดวงมาราเป็นผู้จัดเสนอพี่น้อง
นางเอกขี้เหล้าเมาสู่มือก่อนขึ้นเวที คันบ่มีดีกรีสิ้นการแสดงบอกเล่นบ่มวนเด้อค่ะสีบอก คันใดจักแก้วจักจอกข่าวดองดองเลลาเต็มที แฟนบ่เมียเพิ่นว่าค่อยขี้เมา บ่มีคนเอาไปเป็นเมียกะสร้างที นางเอกหมอลำมวนกบกีบอยู่หน้าเวที คิดว่าเจ้าของเล่นดีมันคักอีหลีเด้อเวลาเมา เอาเต็มที่ละดีกี่พะเยาเอาเต็มที่ละดีกี่พะเยาแซ่ผู้บาฟอนอยู่แถวหน้าหาละลิ้นเหล่าเพลงมามวนบ่ค้ามวนบ่ค้ากับนางเอกตัวจริงอีสิงข้อตั้งแดงเสียงเมาเสียงอ่อน คืดอ่อนซ้อนเจ้าของ ห้องให้ในเรื่องบาดถึกตี ฟังเสียงสะอื้นป่านวาลีลาวดี ยามโศกกะโศกอิลีสีมีอยู่บ่นอคนอ่อนสอน นางเอกขี่เหล่าเมาแล้วสมบทบาท บางมือกับฟาด ลายแก้วจนว่ายังเซ ผู้อื่นสิว่าจังได้โตคอยมวนแห้งเทเดถือใจอยู่ว่าเราแค่ฟอนหน้าเวทีเมาพอๆกัน อีสันนี่บสละไผ่เด้อทันอีสันนี่บสละไผ่เด้อทันก่อนสิขึ้นหน้าหาละถือแก้วยังเซคักไทเดคักไทเดหนอจะแม่สุราจนได้ฉายาว่านางเอกขี้เหล้า แห่งเมาแห่งมวนอยู่เทิง พี่น้องเอ้ยพัดตั้งแต่อีดาวไป อยู่กับอันลูกเขยเศรษฐีปานนี้ปาด มันคือสิได้เป็นคุณนายล่ะวะ โอ้ยอยู่ผู้เดียวคิดไปคิดมา จากสิเหตุแนวใดเฮือนซ่านบ้านซองอยู่ไปอยู่มากกะเหงาอยู่ได้แม่เอ้ย ว่าสิไปหาอันพ่อกำนันจักหน่อย เฮ้ย เบามา พอกำนันกับจักสิว่างหรือบ่ว่าง
หอดยังพะลุงหิวเขา
หอดแล้ว
อาจารย์ฮอดไปเดี๋ยวนี้อาจารย์
ไอก็ไอเจ็บคอ
ว่าสิไปคุยเรื่อง
อุ้ยหอดไปหน่อยหอดไป
มาเร็ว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 
ว่าสิขายเงื่อนพ่อใหญ่กำนันกับจักสิให้จักบาทพี่น้องเลย
ฮอดแล้วติครับพ่อ ชูจะเฝ้าด่า กูว่ามันได้ยินแต่เสียง
เอ้าได้เท่าใดก็เอาแล้วก็ต้องไปหา
ทอไม่ย่ายเลยเว่าแจ๊ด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 ผู้เดียวย่ายแต่ครับ
ดาวแน่นอนเลย
เอิดบุกด้วย
เอิ่นมึงดู
คุณนายดาวป่านนี้อู
ไม่ใช่แก้วตา
้คือสิคัก
เอิ้นเบิ่งพ่อลุง
เอาเอิ่นมึงเอิ่นมึง
ย่ายแก้วตาครับ
ผู้ใดมาเอิ่นกูย่ายบาท
เอา เมื่ออื่นย่ายเสียเอิญจัง
ฮะ
โอ้ยเราอยู่อยู่เราอยู่อยู่เสียงแจ๊ดแจ๊ดยัง
อยู่
อัน
สิหาย
อยู่บ่ไอ้ไปย่างย่างเข้าไปเบิ้งลูกผมย่างเข้าไปเบิ้ง
พวกผมนี่แหละครับ อยู่กับไผ่แน่นอน
เข้าไปย่างเข้าไป
ย่างเข้าไปเบิ้งไอ้ย่างเข้าไปเบิ้ง
อยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ
อุ้ยเอาอยู่ผู้เดียวมันอยู่ผู้เดียว
แต่ว่าถ้าเป็นคนขึ้นมาถ้าเป็นหมาอย่ามาเด้อผู้ยิ่งทิมเด้อ
โอ้ย
หลายปีก็ปากดีอยู่
เอาก็เป็นคนล้าขึ้นเฮียนหัน
เออแต่เป็นคนมาเบิงหน้าเบิง
เบื้องหน้าจะก็เปิดประตูเอาก็ไม่คอยแน่เป็นบุ้ย
เจ้าเก่าเจ้าเดิม กูว่าแล้ว เสียงไปแปะแนวนี่
นี่
ไปยังแม่
มาอีหยังละซุ่มขี่ทุก
นั่น
เอา
คำเก่า
มุข่อยก็คือทอดเจ้าข่อยกะมาไปสันละแม่
โอ้ยบ่ต้องไปคือทอดกูดอกกูอยู่มีความสุขดี
อยู่มีความสุขดีข่อยมี
เออ
ข่อยมีอันหนึงมาอ้างนั่น
มาอ่างกูกับบอลซ่อนของคงทูกับพ่อปันนั่นล่ะ
แม่จ๋า แม่ เดือนวายจ้ะแม่
มึงกลับมาอย่างอีเดือน
แม่ เรื่องมันก็ผ่านไปหลายปีแล้วแม่บ่ท่านเศร้าเครียดเศร้าขมให้เดือนบ่แม่
คนอย่างกูนี่ผู้ใดเฮ็ดให้เจ็บนี่บ่ คนบ่มักดีไปใส่ ก็ไปโลดอย่าสิกลับมาหากูกูอยู่ผู้เดียวได้ สำหรับกูนี่โอ้ยเงินซ่านบ้านซองก็มีเงินทองก็มีนี่มาบ้างกูเกิดร่างสิไปคุยกับพ่อกับนั่นกูสิขายไปอยู่กับอีคุณนายดาว โอ้ยลูกดาวของแม่ลูกดาวสุดที่รัก perfect
สิขาย
ที่สุดในโลก
บักละไป
นั่นคำผ้านั่น ไม่ย่าย
บักลายยับเขามา
พอลุงผ้ามาเนี่ยไปเบิ่งดูนะ
คุณยายเฮ็ดงามจ้ะครับสวัสดีครับคุณยายครับ
กราบ
ลูกผู้ใดมาเป็นตาสร้างเถสูโอ้
ร้านเจ้า
ร้านหาดี
ทั้งเป็นตาฮักเจ้ลูกหมาตัวนี้แม่
ลูกคน
เอา
มาจากนี้ไปออกลูกเป็นโตงสั้นตัวนี้แม่เนาะ
แม่
ลูกไปแล้วนี่
ลูกบอกสงกากับอีเดือน
นี่ล่ะ ลูกไส้เดือนกับไอ้สงกา
เอา
ครับ
ไงเป็นบ่าวเลยเด้แม่
มันคือหน้าตาดีตัวล่ะ
เอาก็ดีได้พอนะ
อุตส่าห์ขามมาจากเล่าเดี๋ยวมาพอคุณยายอยู่ไทยดีใจดีใจครับ
น้ำ
บักหลาอุ้ย
น้ำพอมันแห้งตัว
มันเป็นตาสร้าง
เอ้ยเป็นตาฮักก็ยังนี่เด้
นั่นอารมณ์ดีขึ้นแล้ว
แต่ว่า
แม่
กูกับบ่มักพอมันอยู่ดีล่ะ
มาคาล่ำน้ำกินตอนเถอะบัด
กูสร้างแม่มันมาฟังความ
เอา
หลานกูก็หักอยู่ดอก
เอา
อุ้ยเฮงเป็นตาหักเป็นตาแพงบักหลา
เออเป็น
แม่ก็พอมึงทำไล่จิตใจของยาย หลานนี่กูก็มักแต่ว่ากูสร้างพอมันสร้างโคตรมันน่ะนะ
เอาเลยบัตรนี้
เออแม่ เรื่องมันก็ผ่านมาหลายปีดีดักแล้วแม่
เออมันหลายปีแล้วจะบ่พอเศร้า
สา
ให้ว่าเศร้าเขียดกับบ่แมนให้เศร้าสั่งกับบ่แมนแต่ว่าเห็นหน้าหลานกูกะเออว่าน้ำอยู่ดอกแต่ว่า จังไดสู้กับบ่สมหวังดอกมือนี่เพราะว่ากูสิขายเฮือนหนีแล้ว
เอา
แม่เจะอย่าว่าจังสัน
เพราะว่ายายนั่นสิไปอยู่
เฮ้ย
สิไปอยู่กับอันน่ะดาวน่ะดาวนั่นอุ้ยเป็นคนนายตัวลูก
ครับผม
แมน คุณนายคุณนายดาวเป็นน้องของแม่เดือน
อ๋อครับผมอย่างนี้แต่ซื้อบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาจัก
ลาสิไปน้ำยายบ่ล่ะให้ซุ่มนี่มันกลับเมื่อบ้านลาไปน้ำยายก็ได้ไปบ่
อย่าว่าจะสัน
เอาผมก็บ่เคย ห่างจากพ่อจากแม่จักเทื่อล่ะครับยายครับ
โอ้ย เออข้าแต่มันก็ไปอยู่กับพ่อกับแม่มึง
เอา
เอา
โอ
โอ้ยไป้
ยจะเป็นเปลี่ยนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเร็วเนาะ
บุ้ย หันข้างใส่ปานปิ้งปลาลด
ปิ้งปลารสแต่มันมันมีหมองกินหรอกกินปิ้งปลาเข็งดีกว่า
แม่เจ้าคิดดีแล้วไปแม่
โอ้ยไปกูกินปิ้งปลาเค็งก็ได้
คิดดีแล้ว อิหยังกะสร้างมึงกลับไปอยู่กับพวกขี้ทุกข์ขี้ยากพุ่นละอยู่นี่บ่มีไผอยู่กูก็สิขายแม่มันหนีเบิดนี่กูกำลังสินัดกับอันพ่อกำนันไว้แล้ว
เออ
ขายหนีเบิดเลยสิไปอยู่น้ำ
แม่
คุณนายดาวของแม
ไปยุพุ่นมัน่สิดีเท่าบ้านเฮาติแม่บ้านเกิด
ละ
แมน
เมืองนอน
แม่
โอ้ยมึงอย่ามาสอนกู
พี่น้อง
นั่นกูว่าแล้วว่า
เขาเว้าหน่อยหน่อยนึง
บักขี้ขา
ให้เขาเว้าน้ำแน่เขาก็เป็นห่วง
โอ้ยเนาะ แม่ก็ได้
เว้าค่าเนี่ย
บ่ต้องเมาดอกคนจนไม่มีสิทธิ์พูดรู้ไหม
เฮ้ย
ห่วยก็กินเขาคือกันอยู่เลยล่ะเนาะไอ้
เออจักกินข้าวหรือกินขี้กูบ่ฮู้น้ำละ จักสูสิมีกินหรือบ่มีกิน
เอาคือวางสั่นสู
บักหลาบ่ไปน้ำย่ายกะสร้างเด้อย่ายสิเข้าไปคุยกับพ่อกำนันแล้วแต่สูแล้วก็หนีจากบ้านกูกลับไปพูดน้ำเน่า
ครับ
ความจนๆของสู
หนีจังใดแม่
อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน
เอาว่าสิมาอยู่นำเลยเนาะ
มุกข่อยมานี่บ่ท่านได้กินฮอดเขาฮอดน้ำมาฮอดกะสิไล่หนีโลดจังใดอยู่นี่
เทิงเจ็บคอเทิงไอเทิงเป็นไข้ไหมครับยาย
โอ้ยสูสิมากินหยังอยู่นี่กูบ่มีหยังให้ไผกิน
โอ้ยเนาะ
แล้วแต่
เอาเอาเอา
เอา
เอา
เอาเขาในเงี้ยเหรอสู
ห่วย
พ่อครับแม่ครับคือเป็นจังซี่ล่ะครับ
เอาคือเป็นยังสั่น
จังซี่ล่ะไอ้แดงเอ้ย
ลูกหลา
เนี่ยเฮาเป็นลูกเขยเพิ่นเฮาก็เว้าหยังบ่ได้ดอก
โอ้ย
เนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นบ่มักเฮาเนาะ
เอามันก็ต้องใส่แต่แม่
ยายโตเป็นจังซี่ล่ะล่ะ
เออสิไปอยู่ดอก โอ้กูหลุดสั่งไม่ไงอันนี้ขึ้นแล้วล่ะเว้ย
กะจังว่าพ่อโตอยู่น้ำยายบ่ได้ก็จังซี่ละ
เป้าหนีเด้อ
นี่
เออ
โอ้ย
กะย้อนแล้วเป็นจังซี่ล่ะคำ
นั่นไปอีกแก
ที่ที่มานาเราก็ยังหลายอยู่แต่ก็บ่เป็นหยังดอก อยู่ไสก็มีความสุขกลับขึ้นเมื่อบ้านเฮาก็ได้ดอกบ่เป็นหยัง
ครับ
น้องอายเฮา
แต่ว่า เพื่อนหลังนี้ เจ้าก็อย่าเสียดายเถอะเด้อ เราขายไปกะเราสิไปไสกะซ้ำหัวเฮาเพราะว่าเฮาอยู่ บ้านเฮาพุ่นทาแขกบ้านเฮามันมันก็พออยู่พอกินแล้ว เฮ็ดให้ใส่หน้า ข้าวน้ำซ้ำปลาเฮาก็หลายบ่อึดบ่อยากกลับไปอยู่พุ่นเฮาก็มีความสุขดีเนาะ
กลับบ้านเฮาซะลูกเนาะ
ครับได้มา
เออ
ไปบักลาไป
เหยียบแผ่นดินไทยก็ดีแล้วล่ะครับ
อยู่ดีสำบายใจ
ข่อยว่าแล้วเห็นบ่ข่อยบอกว่าแล้วว่าอย่ามาคนผู้เก่าเว้าคำเก่าด่าคือเก่า
ไม่แบบ แม่เขา
ละ
ว่าบักนี่ไหมเนาะ
ตัวก็จะบอกจังสันไหล
ห่วย
มันเฮ็ดให้บอบซ้ำน้ำใจที่ทางตัวซะได้เดี๋ยวนี้
เออ เอาบ่เป็นหยังดอกในเมื่อเราสิขายแกเราขาย
อ่ะอ่ะอ่ะสร้างเรา
ไอ้ไอ้แดง
ฮะ
ต่อไปใส่แล้วเนาะ
เอาจังสิ
เอาของไหน
ไปพาบักลาไปเที่ยวสักก่อนไปไปหาเบิ่งอันนั้นอันนี้แล้วเฮาครับในเวลายังมื้อแลงเฮาจะขี่เฮือขวมครัวไปพุ่นไปเนาะ
เออกูไปอยู่ทั้งไปอยู่ทั้งบ้านทั้งช่อง โอเซ่
แมน
ไปกระสันไปเฮาปะ
โดยขน้อยไป
ไปค่ะน้อย
มนุษย์คนเฮานี่โลกามันบ่เที่ยงโอ้ยเด้น้อเป็นเงี้ยงๆคอยๆบ่คือดามดังนิทาน มีคดีโกดลานเอาอังอยู่ในศาล ของเอียงงัวควายให้นาคตากาม พ่อแม่เอ๋ยเฮามาโมทนาแล้วเอาไปนำบ่ได้ดอกงัวเต็มคอกควายเต็มคอกเก่าไปบ่ได้เหลือไว้ผู้อื่นแทน แม่นมีเฮือนแอมแปนหลังใหญ่มุงกระดานมีตลาดเลนแทนบ่ฮอนเอา ไปนำได้ สิ่งที่เอาไปได้มีแต่บุญให้คิดเบิง บอนสิพอได้ เพิงมีแต่บุญเท่านั้นเอาไปได้บัดหาตายพ่อแม่เอ๋ย ผู้เกิดก่อนเกิดทายน้อยใหญ่ไผกระตามให้พากันทำทานยาได้ห่วงแหนไว้ ไปคือการให้ทำสร้างสินทานเอาไว้เนี่ยพวกยาพอกันยา แม่ยาได้เหนียวตอนนี้แน่นห่วงไว้เป็นสิ่งของ สิ่งที่นำพี่น้องต่างเมื่อมรณัง สังขารคนคือจังใบตองเหลืองโลนลงขู่ควร ของประมวลเด้ออะไร บัดว่ายามเฮาตาย ผู้ใดนั้นสิห้ามทรง เขาหามเพิ่น เขาในดง ทิมเขาในป่าซาแม่แพ้ผ้ากะบ ยัง นี่น้อม ปากสันบ้าปะ
ไปเฝ้าไป
โอ้ยละว่าคำเอ๋ยขั้นจบจบจังน้องขั้นงามงามจังน้องคือบ่ไป เกิดกรรมทางเมืองบุรีลำบอนดินดำ น้ำซุ่มมีน้องป่าน้องบอนมีแข่แม่นแกงหางมีปลาโลดโลดเต้นกลางป่าทิวลั่นดงเจ้าผู้หง คำฝ่ายเจ้าผู้หง คำฝ่ายเจ้าบ่วังลอยสูงต่ำบ่วังลอยสูงต่ำอยากได้แต่แฟนหมอลำ หมอลำมาเป็นคู่ซ้อนคู่ซ้อนเอ้ยคู่ซ้อนคู่ซ้อนอายนั่นจังเสียเอานั้นลานานวลในนาลานานวลในนาอยุธยานั่นคือเมืองเก่าโชรักเราเขามีคนใหม่อย่าหลงอย่าไหล กันเด้ออย่าหลงอย่าไหลผู้กันเด้อกันเด้อกันเด้อผู้กันเด้อ
ผู้ฟังเอ๋ย บัดนี้หันมาจากทางกำแม่เศรษฐีเพ่นใจอีกจักเถื่อซะแล้ว ตั้งแต่มีลูกสะใภ้มาอยู่ห่วมบ้านหน้าบ่บ้านดอกคือเก่า แต่กะจิตใจเล่ากะบ่ปะปล่อยถิ่มทางวัดพุ่นทรงจังหัน ฉากนี้ นำบรรดาพ่อแม่พี่น้องมาพ่อกับเท่าแม่เศรษฐีเพ่นใจได้อีกฉากหนึ่ง เล่าสิว่าปากต้านจ่าว่าว่าจังใด นิทานเรื่อง ดาวลืมดิน บทประพันธ์ของอาจารย์ชวีวันขันติผู้ประพันธ์เขียนแต้ม หมอลำดีมีสกุลดอกรักดวงมาลาเป็นผู้จัดเสนอพี่น้อง
สิบนิ้วย่อมือหนอมปานมก่อนมาอ่อนแอ โปฟังเอ๋ยก่อนสิเผยปองแอวแนวลำลองบ่คองหู ขออภัยคุณแม่ตู่ก่อนสิก้าวคำท่าแล นักแสดงคือฉันให้กันมาเป็นคำอ่อน เพียงคำก่อนนะมาเว้า อย่าเดาไปดอกลายตา